ว้าวเช้านี้น้าเล็กจิบกาแฟ จากชั้น 5 นะฮะเนี่ยบริเวณสวนผักของคนชั้นสูง เนี่ยคนชั้นสูงเขาปลูกผักกันนะ ก็เป็นหอมแบ่งบ้างเป็นพริกบ้างนะ เป็นกะเพราบ้างแล้วแต่นะเนี่ย มาชมวิวกันฮะนะมุมนี้ถือว่า เป็นมุมที่สวยงามฮะ เหมือนบ้านพักตากอากาศหรือว่า โรงแรมชั้นหรูเลยฮะ เนี่ย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ มาส่งความสุขกันแต่เช้าฮะในวันที่ฝนตกพรำๆนะวันนี้ วันอาทิตย์นะวันหยุดยาววันที่3นะก็ มาชมบรรยากาศยามเช้ากันนะ ลงไปข้างนอกไม่ได้วันนี้ฝนตกพรำๆตลอดเลย เนี่ย สวนผักเราอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ย ก็คนรักการปลูกเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ปลูกนะ แล้วก็ได้กินด้วยนะ ไม่มีอับจนนะคนอย่างนี้ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ เนี่ย หอมแบ่งสวยๆนะ นี่พริกดูสิเนี่ย ใบไปหมดแล้วยังเหลือลูกอยู่เนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ยอยู่เพื่อลูกจริงๆนะ เนี่ยบรรยากาศนะ เนี่ยมาชมวิวกันนะสะพานที่น้าเล็กมักจะไปจิบกาแฟอยู่ประจำนะยามเช้า ข้ามไป อันนี้ฝั่งแฟลต6ตรงนู้นเป็นแฟลต7แฟลต8นะ แล้วไปตรงนู้นก็เป็นสนามกีฬานะเป็นโรงยิมนะ ก็เป็นเนี่ย ส่วนนี้ก็เป็นสนามที่ เรามาเล่นตะกร้อแล้วก็หลายคนมาออกกำลังกายกันนะเนี่ยมีเครื่องเล่นออกกำลังกายเยอะแยะเลย เขียวๆนะก็เป็นสนามฟุตซอลนะ กลางแจ้ง ป่าที่เห็นเนี่ยก็คือ สวนป่าตะเคียนละนะ แต่ตรงนี้เป็นสวนป่าที่ปลูกไว้หน้า แบบ โรงยิมนะก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ชื่อต้นแดงนะไม้แดง นะก็ปลูกไว้10 กว่าปีก็ต้นใหญ่ใช้สอยได้แล้วนะ ทำเสาทำอะไรได้แล้ว โน่นฝั่งนู้นไกลๆหน่อยนะเห็นเป็นภูเขาหน่อย ใกล้ๆฝั่งนู้นก็จะเป็น เนี่ยอู่ตะเภานะสนามบินอู่ตะเภาอยู่ตรงนู้น เนี่ย ภูเขาไปทางนี้ทางบ้านฉางเนี่ยโอ้โหนู่น มองไกลๆเราจะเห็น ภูเขาที่แบบขาวๆอยู่ข้างล่างก็เหมือนเป็นทะเลหมอกนะ นี่ฮะ ชมวิวนะ ไปทางนู้นภูตาหลวง เนี่ยบรรยากาศสวยงามฮะนะ ดูบ่อน้ำเรา เห็นไหม บ่อใหญ่มากๆ อายุรวม30 ปีฮะนะ ขุดตั้งแต่ขุดไว้ก็คือน้ำไม่แห้งเลยนะ คือยังมีน้ำขังอยู่ตลอดเลย ปลาที่อยู่แบบ30 ปีลองคิดดูสิว่าตัวมันจะโตขนาดไหน แถมตรงนี้ยังมี ปลาชะโดปลาชะโดนี่เราไม่ได้เลี้ยงเราไม่ได้ปล่อยตรงนี้ แต่มันขึ้นมาจากนู่น ปี58เนี่ย คลองบางไผ่ แตก น้ำเลยล้นมาท่วมเนี่ยท่วมหมดเลยนะ แถวนี้ป่าตะเคียนนี่ท่วมหมดนะ ใต้ถุนแฟลตนี่ก็ท่วม แถวนี้น้ำท่วมหมดแหละ สนามกอล์ฟที่อยู่ตรงนั้นนะ ท่วมหมดนะกัน น้ำสูง จาก ขอบเนี่ยขึ้นมาเป็นเม็ดเลย จากขอบบ่อเนี่ย ขอบบ่อที่ เขียวๆเนี่ยนะสูงขึ้นมาเป็นเม็ดเลย ท่วมถึงนู่นแหละ ไอ้ ศาลานู่นแหละ ตรงที่นั่งศาลานะท่วมหมดอะ นี่แหละธรรมชาติ เป็นเรื่องของธรรมชาตินะ อ่างเก็บน้ำแตก ก็เลยมีปลาธรรมชาติเข้ามาอยู่เยอะเลย ปลาชะโดเข้ามาตอนนั้นแหละ น้าเล็กได้รู้จักปลาชะโดก็ ตอนที่หลังน้ำท่วมนั่นแหละ นะ มีปลาชะโดเข้ามาเยอะ แล้วก็ วางไข่กันนะมีลูกครอกให้ชมกันแต่เห็นครั้งแรกก็นั่นแหละ ก็ได้ศึกษาชีวิตของ ปลาชะโดนะ ที่หลากหลายนะ ได้เห็น ตั้งแต่วางไข่ตั้งแต่ฟักออกมาวันแรกนะ จนเป็นลูกคอกแดงๆจน เป็นรุ่นไอป๊อปนะ เป็น สามารถแยกคอกแยกอะไรออกตัวเกือบเท่าแขนนะ นี่แหละได้เรียนรู้ได้ศึกษาเรื่อยๆนะทำคลิปมาเรื่อยๆ นะ ก็เพลินๆกับธรรมชาติส่วนป่าเนี้ย ก็เป็นป่าที่ว่า มีเห็ดเยอะมากนะ ใครที่เข้ามาชม คลิปของน้าเล็กที่ชื่อว่า ลุยป่าเห็ดในเมืองเนี่ยที่ตั้งก็คือ ตั้งชื่อป่าเห็ดในเมืองเพราะว่ามันเป็น ป่าเห็ดในเมืองชลบุรีนะ มันไม่ใช่แถวบ้านนอกอะไร ตามป่าตามเขาอะไรนะ แต่มันเป็น อยู่ในเมืองเลย แต่มีเห็ด มันเป็นเพราะว่า เราปลูก ต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นตะเคียนนะก็เป็นไม้ตระกูลยางนะ ก็สามารถที่จะ ทำให้เห็ดเนี่ยชอบบรรยากาศแบบนั้นนะเพราะเห็ดพวกนี้ก็ชอบอยู่ในไม้ตระกูลยางนะไม่ว่าจะเป็นเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบ เห็ดระโงก เห็ดน้ำหมากเห็ดผึ้ง เห็ดข่า แม้แต่เห็ดพิษยังเยอะแยะเลยนะสารพัดเห็ดนะ เยอะจริงๆแต่ยังไม่มีพวกตระกูลเห็ดไข่นะ ยังไม่มีแถวนี้ยังไม่มีเห็ดไข่ เห็ดหลังแหล่เห็ด หลังเขียวอะไรเงี้ยไม่มีนะเพราะว่า อาจจะไม่มีเชื้อของมันนะส่วนใหญ่จะเป็นทางอีสานกัน นี่แหละบรรยากาศของมุมกาแฟของน้าเล็กเช้านี้เดี๋ยวจะ ซูมให้ดูมุมไกลๆตรงนู้นนะว่ามันสวยงามขนาดไหน แต่ว่าต้องปิดกล้องหน้า ของน้าเล็กด้วยซูมดูบรรยากาศภูเขาฝั่งโน้น บรรยากาศเทือกเขาล้อมรอบเลย สวยงาม บรรยากาศยามเช้าฝนตกพรำๆนะ ตรง ตีนเขานะก็จะมี สีขาวๆเหมือน หมอกจางๆนะนี่หมอกไม่เยอะนะ ก็เหมือนกันเลยว่า เป็น ทะเลหมอกจางๆนั่นแหละนะ สวยงามฮะสวยงาม วิวสวยงามวันนี้ คือถ้าเราอยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่ดีนะก็ทำให้จิตใจเราเนี่ย ดีไปด้วยผ่อนคลายไปด้วย นะ ที่นี่ถือว่าร่มรื่นมากๆเลยต้นไม้ใหญ่นี่ปลูกไว้เพียบเลยฮะ สวนป่าเรานะ ฝั่งนู้นก็ มีสวนป่าต้นไม้สูงๆใหญ่ๆนะริมฝั่งซ้ายนะ ต้นยางนะ สูงมากๆนะ ปลูกไว้30 ปีเนี่ยต้นยางเนี่ยโหสูงมาก ต้นใหญ่คนโอบแล้วนะ นี่แหละ ธรรมชาติที่นี่ถือว่าสุดยอดจริงๆนะมีบ่อน้ำที่สวยเนี่ย มุมที่สวยงามมากๆนะน้าเล็กก็เก็บมาให้ชมกันนะ นั้นใครที่มาจิบกาแฟกับน้าเล็กเนี่ยก็จะ สดชื่นไปด้วยมีความสุขไปด้วยนะ เนี่ยดู มุมต่ำมาอีกนิดนึงก็จะเป็นป่า นะ ป่าตะเคียนนะนี่ฮะ ข้างล่างนี้จะโล่งนะสามารถที่จะเดินเข้าหาเห็ดได้สบายๆนู่นฮะ อ้อมโรงยิมไปฝั่งนู้นนะเยอะฮะ เนื้อที่เป็น10 ไร่ฮะที่ใช้ปลูกป่า นะ ยังมีอีกหลายโซนนะ หลัง โซนเป็นป่าเนี่ยเยอะนะเพราะเนื้อที่ของโรงพยาบาลเนี่ย400 กว่าไร่แต่ว่าเรายังไม่ได้ สร้างอาคารสร้างอะไรเต็มที่นะก็ยังปลูกป่าไปก่อนนะ อนาคต ถ้า จะสร้างอาคารก็ยังมี เนื้อที่ที่จะต้องตัดป่าตัดอะไร นะ เพื่อที่จะสร้างอาคารได้นะเนี่ย คลองตัวนี้ก็จะเป็นคลองจาก บ่อน้ำใหญ่นะเข้ามาหล่อเลี้ยง แฟลตของเรานะ เนี่ยให้ชุมชนชาวแฟลตสามารถที่จะ ปลูกผักปลูก ต้นไม้ปลูกอะไรได้นะเนี่ยเห็นไหมมีสวนกล้วยสวน นะ ขนุนมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ แหละธรรมชาติของที่นี่ถือว่าสุดยอดจริงๆอ่ะสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ